สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะน้องป่าน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานเจียไต๋แฟร์ปี สองพันสิบแปด นะคะ
FarmNival หรือว่าเรียกฟาร์มนี้ว้าว
อ่า FarmNival ว้าวมาก งานนี้มีอะไรบ้างคะไฮไลท์
งานนี้มีไฮไลท์หลายจุดมากเลยค่ะน้องป่าน มีทั้งโซนที่เป็น Wonderland
อืม
Wonderland ก็จะมีดอกไม้ มี sculpture ใหญ่ ๆ ให้เราถ่ายรูปเนาะ เสร็จแล้วก็มาที่โซน Garden Village พอไล่มาแล้วก็มีดอกไม้ เดี๋ยวเราพาไปดู
โอเค จุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว เรียกว่าจุดอะไรคะแถวนี้
จุดเจียไต๋ Wonderland น้องป่าน จุดนี้เนี่ยเหมือนคนที่คิดคอนเซปต์เนี่ยเขาจะนึกไปถึง Alice in the Wonderland เนาะก็จะมีพวกดอกไม้มี
อืม
sculpture สวยๆ ที่จะเห็นตามจุดต่างๆเนาะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี้ยเอาไว้เป็นจุดถ่ายรูป
อ่า
แล้วก็ดื่มด่ำกับสายพันธุ์อะไรต่างๆ
อืม อ่า
มีมะเขือเทศอยู่หลังบ้านดีปะ
ดีมีหลายสีด้วยอ่า
เอ้ยมันปลูกได้เอออร่อยด้วย
ทั้งมะเขือเทศ ทั้งผักสลัดเนาะ
ใช่
กะหล่ำม่วง
กะหล่ำม่วงมี Swiss chard ด้วยนะ
อุ๊ยน่ากินจังเลย
ต้นเป็นสีสี
อ่ะหอมหอม
หอม ครบครบหรือยังทำอะไรได้บ้าง ต้มยำ
แซลลี่
โซลารี่
ชูชีป้า
เฮ้
เอ้
ยปลาช่อนผัด
ย เย็นนี้กินอะไรรู้แล้ว
เฮ้ยเจอกันไม่ได้ ชวนแต่กิน
บ้านหลังเล็กแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> อยากมา
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซน professional กับพี่โลนะคะ พี่โลแตงโมไรน่ากินจังเลย
ครับ อ่าแตงโมทำอัพครับลองชิมดูนะครับ
แตงโมทำอัพ ทำอัพ
เป็นแตงโมดำนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องรสชาติครับ
อืม
เนื้อแน่นกรอบนะฮะ แล้วก็มีความหวาน สังเกตว่าเมล็ดเล็กนิดเดียว
เม็ดเล็ก
วันนี้ที่เรามีมาโชว์นะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูดวงเศรษฐีนะครับ
ดวงเศรษฐี
มะเขือเทศซีซั่นไน
อืม
มะเขือเทศสีดานะฮะพันธุ์เพชรรุ่งสองใช่ครับ
เพชรลุงสองอ่า
แล้วก็มีแตงกวานะครับ แตงกวาเขียวมาลัยสองแล้วก็เขียวมะตะสองเป็นตัวใหม่ที่เราพัฒนาออกมา
เขียวมาตะสอง
แล้วก็ทำตลาดในปีนี้ครับ
อืม นอกจากนี้เรายังมีแครอทสีส้มกับสีแดง
ใช
ดูดีๆ
่
สีจะต่างกันนะคะ
สังเกตได้ว่าแครอทปกติก็จะเป็นแครอทสีส้มธรรมดานะฮะ
อ่า
วันนี้ทางญี่ปุ่นเขามีพัฒนาในส่วนของแครอทสีแดงนะฮะ
อืม
ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
ใช่ นะฮะ ก็เพื่อสุขภาพครับนะฮะนี่ฮะ
อ่า อ่า
แตงโมทำอัพครับ วันนี้เรามีขายนะครับ
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยเราต้องซื้อซองใหญ่ในการเพาะปลูกนะฮะ
อ่า
วันนี้เฉพาะงานเจียไตนะฮะซองละหนึ่งร้อยบาท
แพงไหม
สามสี่
มา
ฮอลลีฮอกใช่ไหมคะ
เขาที่เขาชอบ ที่ชอบเอาหน้ามาแนบแล้วถ่ายรูป แชะ